หลายคนน่าจะเคยได้เห็นนะครับ ภาพ render ภาพ AI อะไรก็แล้วแต่ของ Land Cruiser Mini นะที่หลายคนคาดกันว่าจะใช้พื้นฐานของตัว Toyota Hilux Champ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ตอนนี้ตัว Land Cruiser ที่เป็น Land Cruiser Mini อ่ะมีข่าวคราวของเรื่องการ develop และพัฒนาอยู่นะครับ แต่จะไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนครับ ส่วนคันนี้ที่เราเอามาชมกันนะครับ ก็คือ Hilux Champ SUV นั่นเองครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์นะ ซึ่งมีการโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่อินโดนีเซียครับ เพราะว่าที่อินโดนีเซียเองนะครับเขาก็ขายรถรุ่นนี้เช่นเดียวกันในชื่อของลังกะก็จะเป็นคอนเซปต์ SUV นะครับ โดยที่ใช้ช่วงหน้าเนี่ยทั้งหมดจากทาง Toyota Hilux Champ เลย แต่ว่ามีการนะครับต่อขยายในส่วนของด้านท้ายของตัวรถครึ่งหลังไปเนี่ยทำให้สามารถนั่งได้แบบ 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจสำหรับตลาดประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตลาดในประเทศของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเน้นในเรื่องของรถ 7 ที่นั่ง เน้นการโดยสารเยอะ รถมินิ MPV หลาย ๆ รุ่นครับ ก็จะขายดีมาก ๆ ที่นั่นอย่าง Veloz Xpander XL7 นะครับ รถกลุ่มนี้จะขายดีมาก ๆ เพราะว่านั่งได้เยอะ โดยสารได้เยอะ บางทีเนี่ยออปชันไม่ต้องมีอะไร ระบบ safety ช่วยเหลือการขับขี่ไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าไปกันได้เยอะเนี่ยถือว่าตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าในประเทศอินโดนีเซียนะครับเขาก็เลยนำ All New Hilux Champ เนี่ยมาผนวกเข้ากับความอเนกประสงค์นะครับ ด้วยการเพิ่มแถว 2 แถว 3 เบาะ 7 ที่นั่งเข้าไปทั้งหมดนะครับ แต่ว่าต่อตัวแบบนี้ก็จะเห็นว่าดูไม่สมส่วนเท่าไหร่นะ แล้วก็รุ่นที่ใช้นะครับจะเป็นรุ่น Short Wheelbase นะ ไม่ใช่รุ่น Long Wheelbase ครับ มาดูกันที่พื้นฐานของ Toyota Hilux Champ นะครับ หรือที่เรียกว่า IMV Zero ก่อนหน้านี้ครับ มีการจำหน่ายไปที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยเช่นเดียวกันครับ ทั้งหมดเนี่ยจะมี 3 ขุมกำลังด้วยกันนะครับ 2.0 เบนซิน 2.7 เบนซิน 2.4 ดีเซลนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีจำหน่ายครบถ้วนเลยนะครับ ทั้ง 3 เครื่องยนต์ โดยที่เครื่องยนต์ที่หลายคนชื่นชอบที่สุดก็ต้องเป็น 2.4 ดีเซลนะครับ โดยเฉพาะรุ่น Short Wheelbase ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง Attractive Package 577,000 บาทนะครับ ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ Hilux Revo Champ SUV คอนเซปต์แบบนี้ก็อาจจะขายในประเทศไทยได้ในราคาไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ แต่ย้ำอีกสักทีเนาะว่านี่คือคอนเซปต์นะครับ รุ่น 2.0 นะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยรหัสเครื่องยนต์ 1 TRFE ครับ 139 แรงม้า 183 นิวตันเมตร ซึ่งจะมีเฉพาะตัวเลือกเกียร์ manual เท่านั้นครับ ส่วนรุ่นดีเซล 2.4 ดีเซล 150 แรงม้า 343 นิวตันเมตร จะเป็นในขุมกำลังของตัวเกียร์ manual เช่นเดียวกัน ส่วนรุ่นเกียร์อัตโนมัติครับจะมี 2.7 เบนซิน 2 TRFE 166 แรงม้า 245 นิวตันเมตรครับ ซึ่งรุ่นเบนซินเนี่ยถังน้ำมันเขาก็จะเป็น 55 ลิตรนะครับ ส่วนรุ่นดีเซลเกียร์ออโต้ครับ 2GD FTV 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ ถังน้ำมันจะเป็น 55 ลิตรเช่นเดียวกัน ในขณะที่รุ่นที่เป็นเกียร์ manual 2.4 ดีเซลจะเป็นถังน้ำมันใหญ่ขนาด 70 ลิตรนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีเป็นตัวเลือก Long Wheelbase อย่างเดียวเหมาะสำหรับคนที่นำ Hilux Champ เนี่ยไปต่อขยายส่วนพ่วงต่างๆเนาะเพื่อใช้ในการบรรทุกก็ดี เพื่อใช้ในการเป็นรถคอกรถขนสัมภาระต่างๆ ก็ดีครับ ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาเปิดตัว Hilux Champ ไปเมื่อปีก่อนเนาะเขาก็จะมีตัวรถต้นแบบต่างๆ ที่มาพร้อมกับการดัดแปลงตู้ของ Carry Boy ครับมันจะเป็น Hilux Champ ที่เป็นมอเตอร์โฮม Pet Care เคลื่อนที่ รถขนสัมภาระ รถขนพัสดุนะครับ หรือแม้กระทั่งรถ ambulance เนี่ย ตกแต่งมาในหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวครับ ในอินโดนีเซียเองครับ ก็เลยนำ Hilux Champ เนี่ยมาตกแต่งดัดแปลงในแบบ SUV ครับ แต่ว่าจะแตกต่างไปจากของไทยก็คือของไทยเนี่ยพื้นฐานเดิมใช่ไหมครับ Carry Boy ทำกล่องทำตู้มอเตอร์โฮมมาครอบ แต่ครั้งนี้นะครับทาง Toyota ในอินโดนีเซียเนี่ยร่วมมือกับ partner ของเขาครับในการดัดแปลงตัวถังเนี่ยต่อจากตอนหัวไปเนี่ยให้ดีไซน์นะครับต่อรวมเป็นชิ้นเดียวกันครับดูเหมือนเป็นรถคันเดียวกันเลย มีทั้งเรื่องของ rack หลังคา ประตูบานที่2นะครับที่จะมีการเปิดเนี่ยลักษณะมือเปิดประตูจะเหมือนกับประตูบานด้านหน้าเลย แล้วก็ชิ้นการดีไซน์ด้านท้ายนะครับที่จะมาในทรงเหลี่ยมๆเหมือนกับด้านหน้าของตัวรถนะครับโดยพื้นฐานของเขาครับถ้าดูจากไฟหน้าหลายคนจะรู้เลยว่านี่คือตัว 2.4 ดีเซลนะครับที่ในไทยเนี่ยจะเป็นตัว Top Attractive Package นะครับสำหรับคนที่นำไปต่อยอดในการแต่งเป็นรถบ้านนะครับแต่งเป็นรถกระบะซิ่งอะไรต่างๆ ที่ดูสนุกนะครับตามสไตล์ของกระบะเลโก้ของเขา โดยที่มีการติดตั้งระบบปรับอากาศนะครับสำหรับแถว 2 เข้าไปนะครับเพิ่มในเรื่องของความสะดวกสบาย ก็จะเป็นบานพับนะคล้ายๆกับในเวลอสแล้วก็มีการปรับพัดลมแยกสำหรับตอนหลังได้ครับเบาะภายในเองจะมาในแบบ two-tone แตกต่างไปจากเบาะของแชมป์โดยสิ้นเชิงเลยครับเบาะเขาจะดูเป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายมากยิ่งขึ้นครับโดยยังคงใช้ rack พวงมาลัยนะครับหน้าจอกลางหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยคอนโซลแดชบอร์ดต่างๆ เป็นดีไซน์เดิมของแชมป์เลย ฉะนั้นแน่นอนครับว่าในเรื่องของออปชันนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายของระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะก็จะไม่ถูกเพิ่มมาเหมือนรถรุ่นอื่นๆนะครับเพราะพื้นฐานของเขาคือ Toyota Hilux Champ นั่นเอง ถ้ามาแบบนี้นะครับในราคาเริ่มต้นสักแบบ 800,000 900,000 แบบนี้เพื่อนๆคุณผู้ชมว่ายังไงบ้างครับเพราะว่าคู่แข่งของเขามันก็จะไปตกอยู่กับกลุ่มรถ mini MPV เลยนะครับแต่ว่าคุณจะได้รถใน sizing ประมาณใหญ่กว่า mini MPV 3 แถว 7 ที่นั่งพื้นฐาน 2.4 ดีเซลของ Toyota จูนแรงแปลงต่อกันได้ แต่มันก็จะเหยียบจะชนกับเวลอสกันพอดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญถึงจะเป็น 2.4 ดีเซลแต่ก็จะไม่มีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อมาให้ด้วย มองดูดีไซน์เนี่ยผมว่าก็สวยดีนะ แบบแปลกๆตานะครับ ยังมีส่วนขาดๆเกินๆอยู่บ้าง ซึ่งก็ต้องถูกนำไปพัฒนากันต่อ ให้มีความเหมาะสมในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ย้ำอีกทีก่อนที่จะจากกันไป นี่เป็นเพียงคอนเซปต์ Hilux Champ SUV เท่านั้นครับ เป็นเพียงรถที่ดัดแปลงนำมาโชว์ใน pavilion ของ Toyota Hilux Champ ที่อินโดนีเซียและคนให้ความสนใจเยอะมากๆเลยนะครับ เป็นการโชว์เรื่องของการดัดแปลงตัวถังของ Hilux Champ ที่สามารถทำได้อย่างหลากหลายนะครับ สวยไม่สวยชอบไม่ชอบ ถ้าขายจริงขายเท่าไหร่ดี คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ